สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงมีความคืบหน้าเหตุการณ์สองแม่ลูกขับรถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำที่ท่วมถนนและไหลเชี่ยวบนเส้นทางสายตุยงตลาดเทพาหมู่ 6 ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและถูกน้ำซัดรถจักรยานยนต์ จนร่างทั้งสองคนลอยไปตามน้ำ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ได้กระโดดน้ำลงไปช่วยดึงแม่ขึ้นมาได้ส่วนลูกชายถูกน้ำซัดสูญหายไปเหตุเกิดเมื่อเช้านี้โดยล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ติดตามเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองพร้อมกับสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งค้นหาร่างผู้สูญหายและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองคนทั้งผู้ประสบเหตุและพลเมืองดีที่บาดเจ็บซึ่งขณะนี้ยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเทพาและอาการปลอดภัยแล้วในขณะที่ความคืบหน้าการค้นหาร่างของนายซุนกิบลีทั้งหน่วยซิลของทัพเรือภาคที่ 2และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ได้นำเรือท้องแบนเรือยางและเจ็ตสกีออกค้นหาตระเวนตรวจสอบตามจุดต่างๆตลอดทั้งวันทั้งในป่าพรุบริเวณเกิดเหตุและแม่น้ำเทพาที่คาดว่าร่างจะถูกน้ำพัดพาไปแต่ก็ยังไร้ร่องรอยในขณะที่นายวรณัฐ หนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่และตั้งศูนย์บัญชาการค้นหาชั่วคราวในพื้นที่จนกว่าจะพบร่างพร้อมกับประสานกับทีมแพทย์โรงพยาบาลเทพาติดตามอาการคนเจ็บโดยเฉพาะนางมาริแยซึ่งตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ยังห่วงเรื่องสภาพจิตใจซึ่งแพทย์จะจัดทีมจิตแพทย์มาดูแลอย่างใกล้ชิด
ทางอำเภอเทพาได้ตั้งศูนย์อำนวยการนะครับเพื่อติดตามค้นหา น้องที่ประสบภัยจมน้ำนะครับ ตอนนี้ได้มอบภารกิจให้กับ ชุดกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นของส่วนราชการทหาร หรือว่าชุดกู้ภัยขององค์กรมูลนิธิครับตอนนี้ ได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่การค้นหา ตอนนี้ทาง ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยได้กำลังวางแผนที่จะจัด ชุดปฏิบัติการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการ ดำเนินการสื่อสาร ไม่ว่าการจัดสำหรับ ข้าวปลาอาหารสำหรับผู้ประกอบ ผู้ไปปฏิบัติหน้าที่ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเรียนกับพี่น้อง กรณีของคุณแม่นะครับที่เราสามารถ ช่วยชีวิตมาได้นะครับ ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลเทพา เมื่อสักครู่ผมได้ประสานกับท่านนายแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพานะครับ ตอนนี้อยู่ในระดับออกซิเจนอยู่ในภาวะปกติ น่าจะพ้นขีดอันตรายในช่วงนี้ที่คุณหมอได้เรียนแจ้ง ตอนนี้เหลือแต่สภาพจิตใจครับ ซึ่งทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้มอบให้ทาง นักจิตวิทยานะครับ ได้ไปทำความเข้าใจแล้วก็ อธิบายความเพื่อให้คุณแม่เนี่ยมีสภาพ จิตที่ดีขึ้นนะครับ
นอกจากนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาเราได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลเทพา และได้มีโอกาสพบกับนายธัญญามาลัยกุลพลเมืองดี ซึ่งขณะนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเทพา โดยเล่าเหตุการณ์ให้ทีมงานตัวพ่อฟังว่า ตอนนั้นตั้งใจที่จะกระโดดลงไปช่วยสองแม่ลูกอย่างเดียว แม้ว่าตรงนั้นน้ำจะลึก และตนก็เพิ่งแขนหักด้วย โดยเข้าไปช่วยผู้หญิงที่เป็นแม่เอาไว้ก่อน เพราะคิดว่าลูกชายน่าจะว่ายน้ำเป็นและช่วยเหลือตัวเองได้ และอย่างน้อยก็ขอให้ช่วยได้สักคนก็ยังดี แต่สุดท้ายก็ช่วยแม่เอาไว้ได้ ส่วนลูกชายลอยคอหายไป พร้อมกับบอกว่าหากเป็นไปได้ จุดนี้ขอให้สร้างสะพานข้าม เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียขึ้นอีก
จุกหน้าอกครับผมหายใจไม่ทันครับ
อ๋อตรงนี้ครับ
หมดแรงครับหมดแรงหมดแรงจุกเลยครับ
อ๋อเมื่อกี้ว่ายน้ำไปช่วยหมดแรงเลย
ครับผมหมดแรงเลยครับ
ครับ
คือตอนนั้นไม่คิดอะไรครับไม่นึกอะไร คิดอยากจะช่วยอย่างเดียวครับ อยากจะช่วย คือมันช่วยสองคนไม่ได้เราก็ต้องเอาคนเดียวก่อน
ครับ
ตอนนั้นมันหมดแรงแล้ว
อืม ได้ช่วยเหลือคนก็โอเคสบายใจเลยนะ
สบายใจครับผม ตอนเกิดเหตุก็เห็นเขาขี่รถมาครับผมแล้วก็ มันมี วิ่งมาแล้วก็มันน้ำก็บอกแล้วอย่ามาอย่ามาก็ แกก็มาก็ตกลงไปในน้ำครับ ตกลงไปก็เห็นรถตกไปในน้ำแล้ววิ่งออกจากบ้านมาแล้วก็ วิ่งลงไปในน้ำเลยครับ ก็ตอนนั้นก็ไม่นึกอะไรครับผมไม่คิดอะไรแล้วก็คิดว่าจะช่วยเหลือเขาอย่างเดียวครับผม ไม่คิดถึงตัวเองพอดีตัวเองก็เจ็บมืออยู่ด้วยมือหักอยู่ครับ
อ๋อ แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างสมมติที่ว่าได้ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า คือก็สบายใจครับผมอยากได้ช่วยคนใน ความรู้สึก ก็ อยากให้ทุกคนอย่าประมาทครับเวลามีน้ำครับผมอย่าประมาท
อืม
คือมันผิดพลาดกันทุกเมื่อครับผม
ครับ
อยากให้หน่วยงานตรงนั้นนะครับเข้ามาช่วยเหลือคืออย่างน้อยก็สร้างสะพานครับ คือพื้นที่มันต่ำครับผมอยากจะให้เป็นสะพานครับเพราะความเสี่ยงมันถ้าน้ำท่วมก็ทุกปีเลยครับมันจะเป็นแบบนี้
เห็นว่าหลายครั้งแล้วเลยครับ
หลายครั้งเลยครับผม
มีผู้เสียชีวิต
คือปัญหามันมีบ่อยเลยครับ
อืม
ประจำเลยครับตรงนี้อยากจะมีสะพานให้หน่วยงานที่รับผิดชอบผมเข้ามาแก้ไขแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยครับ